สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี สุหมองสุบอนพี่น้องพ่อกับซ่องพ่อดีแทค
สบายดีพี่น้อง
ยามแลงๆเนาะอยู่บ้านบ่าวดาวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาซอยงานเพิ่นนั่น มานี่แหละผัก
เฮ็ดอยู่โคกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผักเป็ด เฮ็ดอยู่โคกิน
ซอย บ่าวดาวพี่น้องเอ้ยมืออื่นมือสันวันดี
บ่าว มื้อมือสันวันดีขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง
บ้านใหม่เพิ่นว่าเนาะ
ใส่กระเบื้องเต็ม แล้วก็มีมีนี่แหละ พ่อบ่าวมอดแล้วก็
มือรวยพี่น้องเอ้ย
อันพ่อน้องมินนี่เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทีมงานซุมเฮานี่แหละพี่น้อง
งานซอยกันเนาะ
แล้วก็เคย เบาไข่พี่น้อง น้องกระถินก็มา แม่น้องมอดก็มาอันนี้ไพ่ไพ่คิงคิงเลยพี่น้องอยู่ในนี่เนาะเฮาก็เคยคิง เคยก็บ่คิงบ่ได้ฮะอันแต่ว่าก็ซ้ำคิงเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าเป็น
โดย
พี่น้องกันเนาะ
พี่น้องเพิ่นเด้ คือกับอันแม่เฒ่าอันบ่าวอันนี่แหละ
ในในในเครือเคยเห็นแล้วเนาะ
เครือเคยเนาะ แต่ปากันบ่ได้เด้อพี่น้อง
บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอาหารการกินก็มีอันเนี้ยมีหยังแหน่มีหมู
หมูพี่น้องเอ้ยหมูตัวหนึ่ง
แล้วก็ หยังอีก
เป็ด
เป็ดตามพ่อน้องมินี่
ปลาปลาคองเนี่ยได้ลุงเอ้ย
มีห่านนี่เด้อพี่น้องเลย
โอ้ย
ห่านนี่นี่นี่ห่านพี่น้องสิรู้จักอยู่ดอกห่านเนาะ
ห้องอีกอีกอีก
เออห่าน เพิ่นว่าไปซื้อเป็ดเพิ่นได้ห่านบ่าวดาวว่ะ
โอ้ย
ยินดีนำบ่าวดาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่เนาะเฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อเพราะแต่เพิ่นสร้างเฮือน
ปกตินะห่านบ่ต่ำกว่าโล
บ่มีเวลาเนาะพี่น้อง มีแต่แม่น้องดีแทคเนาะมา
โดย
ห้ามนี่ห้ามนี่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 
แล้วก็มีลุงลุงสวงพี่น้องผู้ ตาบอดนะเนาะ
ให้อาสะทุงให้เด้อ
เพื่อว่าเป็นเป็นอ้ายเป็นอ้ายบ่ ลุงสวงเนาะ
โดยโดยโดย
เป็นอ้ายของอันนี้บ่
ไอ้พ่อน้องมด
แม่นบ่นั้น
น้องนะ
ปลาซูนี่นะ
โดยโดยน้อง
อืม น้องเนื้อก็ ผู้พี่น้อง เห็นบ่าวดาวน้องเนื้อ ยินดีนำลูกๆหลานๆพี่น้องเพิ่นได้เฮือนใหม่ใส่กระเบื้องเต็มเนาะเฮาก็บ่ทันแล้วแต่เฮาก็ขึ้นก่อน อืม
มือได้มือได้ยามเนาะมืองามยามดี
เอาขึ้นเอามือได้งื้อได้ยามพี่น้องงามยามดี
ว่าแล้วลุงเอ้ย
อืม
อะไรฮะ
บ่ลวกกับขัวอะไรลุงซ้อน
ขึ้นบ้านใหม่ใส่กระเบื้องเต็มเพิ่นว่าร้องเพลงจักก่อนสองก่อนเพิ่นว่า
แม่น
บ่ให้โศกให้เศร้า มีแต่ม่วนก็ม่วนว่าซั่น
บ่ใส่นะสัตว์บ่เอานะให้เขาย่างกินแล้วนะ
อู้ แม่นแม่นแม่นให้แม่นแม่น
อีลุงผู้ตาตาบอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอือ
มีกินมีกิน
ใช้ป้าน่ะอยู่เทิง เออ
บ่ได้ขอย่าง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
มาน้ำล้างกับผักกระดูกเป็ด <laughs> เขาเจ้ามอบให้พี่น้อง
มาน้ำลัง
ในเว้นก็ยังมันยากแน่เพราะว่าลูกชายไปเฮ็ดเวียกร่วมเนาะเพิ่นเอาก็มาสี่โมงปลาย เฮาก็หนึ่งหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย
คือเห็นเรื่องเดียววะ
ไป
เรื่องหนึ่งเบิดแล้วหายเอ้ย
บ่
ไผสิไผสิย่างหัว
ยังว่าเห็นข้างเดียวยังว่า
โอ้ คือกับ ถึงสิบสองพันทา ได้หลายแท้
ได้
สองพัน เอาขึ้นบุละ
เบิ่ง
ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆบุละ
ป้าสิตั้ง
ปลาโหยแล้วเห็ดผักแคน
งานบักฮุง จับบักฮุง
มาใส่อีกอันเจ้าผ่าน
หมอยังมันใหม่เธอ
หามันน่ะแหละ
เขาจะข้ามได้อยู่มันลูกดีเลยบ่ทันเลย แล้วเขาก็ซื้อมา
คือในอันนั้นเด้คือบ่ในถุงบ่บ่แม่นบ่ หาเบิ่งอยู่แถวถุงอันนั้นเขาเจ้านะ
มาซอยลูกกระซาบรถนะดอก
อืมแม่น
เอาไปเลยนี่มันบ่ได้ใส่ลายปานใด บ่ใส่ลายปานใดเด้ เดี๋ยวตำๆอีกต่างหาก
ตำจักหน่อยบ่ตำใส่บักอันนั้นก็ปุ่นบ่
ตำใส่กระปุ้นอันนี้
ตกนะลูกตกนะ เนี่ย
เสริมเสย
เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
มึงได้ลูกนี่นี่นี่
อืม
เฮ็ดน้ำมาสะบะ
น้ำมันมันอันนั้น
เฮ้อเฮ้อ
อ๋อโอ้มันก็ขักแล้วเนาะ
คือบ่ซีมเบิ่งในน้ำมันนะมันส้มหรือมันอันนั้น
อยากว่าอยากไปยันป้องลูกหลานยันป้อง
มันส้มหรือมันหวานบ่
ไม่ใช่ละหมอตัวสิใส่นะบัดนี้ หมอสิใส่หน้ากระปุ้นนะ
ไปใช่ยัง ค้าสนุกลงป้องค้าน้อยๆนะ
อืม
เบิ่งพี่แส ว้าเธอคืองามแต่เฮ้ย
นี่น่ะ
พี่น้อย ไปเอากันนะมามาใส่ไผ่บุแคนนี่เฮานะโอ้แต่นะ
เฮ็ดไผ่ผูกแขน
บ่แล้วไม่เดี๋ยวเฮ้ยมันจะบ่อยู่ เอาไม่ยัง โกโก้ข้าวมีติ ถ้าเขาข้าวมันก็จะไกลของเขา เราเราเอาไม้นี่เราเอาไม้นี่เราไว้เออ เออเอาไปไว้ดีๆยอด
แต่เต่ารถก็ยังบ่เห็นไหมของอย่าง
อ๋อ หมายความว่าเจ้าเคยเฮ็ดนั่นน่ะก็เฮ็ดเฮาบ่บ่เคยแหล้ว
เอาว่าจะออกยังเอาน้ำห้องพื้นมัน
น้ำกระปุ้นพี่น้องเพราะว่า
มันจะเทออกกระเทให้แล้วก่อน
อ่าสาวน้ำบ่าวดาวเพิ่นสั่งเขาเฮ็ดมาเลยอันนี้นะ
เทออก เอาแล้วเวียกก่อน
เออเออ
จะอุ่นมัน
เพิ่นจักทำชั่วก็ยังทำ
แล้วทั่วปัวดีพี่น้อง เฮาก็บ่ได้มาเบิ่งเห็นจักเทื่อเนาะเฮือนบ่าวดาว มาเบิ่งก็งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หน้าต่างเมตรห้าสิบพู้นบ่ จัดบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มีแต่อ้ายน้องเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ป้ายัง
ไส
ป้านั่นโตประท่านได้คั่วเป็นนะทั้งเจ้าอย่าให้เขาออกมา
ฮะ
โตบริคั่วอันชั้นมันออกมามีแต่โตแก้ชั้นน้องไอ้นะ เอาไว้เมื่อ
อันนี้ทางหน้าบ้านพี่น้อง
อ้ายเราไป
งามเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาเห็นน้องเนื้อเลยพี่น้องเลย บ่ได้มาเยี่ยมหลานเลย เบิ่งดูฮะ
อืม
อ้าวก็บ่เห็นหุ่งแล้วเนาะหำโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันใหญ่ขึ้นแล้วเด้อ
สบายดีป้าลุง ไผไผอยู่เฮือน
ลูกชายนะ
มามาแล้วบ่
หำมาแต่เตะบอลแล้วก็พ่อก็มานี่
เออเลิกแล้วบักก้อนก็สิมาคือกัน
อืม
อ้อยเพื่อนเพิ่น
สองเอ้ยน้องเลยพี่น้องกำลังเฮ็ดผายผูกแขน
น้องสบายดีแม่ใหญ่ก็มาคำลูกหล่ะ
อันนี้แหละผู้ใหญ่กว่าหมู่นะ
แม่ใหญ่ก็มาคำลูกหล่ะย่างปานนี้
อันนี้ อืม
ผู้ใหญ่แล้วนี่
อีแด่เฮ็ด
อันนี้ผู้ใหญ่กว่าหมู่เนาะเดี๋ยวนี้นะแต่กี้นะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่เพราะว่าเราเรายังเด้ บ้านนี้หลังจาก แม่เฒ่าเสียแล้วเนาะ กับผู้นี้เป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่บ้านนี้ในในในตระกูลชุมเฮานี่เนาะ ตระกูลเขาป้านี่พี่น้องเอ้ย ป้าป้ายุ ป้าเชิญนั่นแหละพี่น้องเขาเอิ้น
ปากคงปากเข้าเลย
เอออันนี้ อันนี้ผู้น้องเพิ่นแม่บ่าวดาวนี่ แล้วก็มีลุงสวง
ผู้ที่สี่บ่เฮานะ
เออ ก็คือชุมเพิ่นนี่แหละนำต่อพี่น้องเป็นผู้ใหญ่นะ <coughs> อันยังอันนี้ สำบายดีปะลุง
สบายดีทุยาเด้อ ทุยาเด้อ
ทูช้าคันเห็นรถใหญ่นะจังว่า เห็นรถใหญ่เลยแล่นลัดโลด
ว้ายอย่าไปบอกเลย
โอ้ย เออมาบ่ได้มาตั้งแต่เหิงล่ะ ต่างเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าห้องนอนห้องหยังเพิ่นก็ให้ขันคักแน่ อืม บ่ได้มาแต่เหิงเลยเด้ เนาะจักปีแล้วป้าข้อยบ่ได้มานี่บ่ได้มาเลาะเท่านี้
ปีแล้วนี่ก็มาเด้บักบักกินดองเด้บักหำ
เออปีแล้วนี่ก็
เออปีนี่แม่ใหญ่ก็หากะมานี่นะนี่
อืม
มาแต่กินดองคุณน้องบ่มาหลอกเลย
อืม
ไปอะไรเฮ็ดจังงานนี่น้อยสามบ่นับ
เมื่อแล้ว
อีพ่ออีพ่อโทรนำ
เมื่อแล้วบ่
โดย
มื้อแลงเด้ ร้องเพลงเลยมื้อแลง
อ๋อมาหาปลาร้านแน่สันล้านมันมีรถมา
ฮะเออบัดข่าวดีได้ฮ้องเพลงสิไปรับเอา
โดย
โอเคโอเค
โดย
แม่สอนเพิ่นสิเมื่อก่อนว่าซั่น เอาแนวกินมื้อให้ลูกนำ
ดาดก่อน
เฮ้ยป้าว่ายังน่ะ ป้ายังน่ะ
ว้าวใส่กี่ข้างแน่ป่ะพี่น่ะ
เออเดี๋ยวมันเน่าเนาะ
โอ้
ป้ายัง
ขอบมกขอบใจละลายหาเงินเพิ่นซื้อมาหายปะพี่อ่ะ
ป้าเพี้ย เออ
หาถุงก่อน หาถุงสอนเด้อ
ลูกชายอยู่เถียงถา
เขากาเบิ่งดอก
น้องเนย กับไผน่ะ น้องเนยกับไผ ฮะ ในดองเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย เออแม่นแล้วบ่มาบ่ได้ขึ้นบ้านใหม่ใส่กระเบื้องเต็มต้องมา ของลูกของเต้า มายินดีโดย ตาดองก็มา เออ เออเออ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วพี่
ถึงมืดเนาะ
เขานะกำลังขึ้น
กำลังยังขึ้นยังขึ้นได้
เขา
อืม
เดี๋ยวเบิ่งนะไปเบิ่งเนาะ
หมดแล้วเจ้าบ่
เออ คลิปสองมือคลิปแรก
คลิปภาพไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง
เอาลาเด้อ
ขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับการรับชมพี่น้อง ยังมีป่าบ่นี่
โดย
ในใช้ป่าน่ะ
ปลาที่เอาลงมาอีกเอา
เป็นยังหาอยู่
คุณยังหาปลาอีก
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี ซอยเหลือกันพี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือ
โดยโดยช่วยกันเฮ็ดช่วยกันกิน
เออ ว่ามันก็กินอยู่แล้วเห็ดนะกองทัพเดินด้วยท้องพี่น้อง